สวัสดีค่ะทุกคนนกค่ะ กลับมาพบกับนกแล้วแล้วนะคะ วันนี้กลับมาเข้าครัวกับนกค่ะ วันนี้นกพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ เมนูไม่ยากเลยค่ะทำเป็นเมนูหมูทอดนะคะแล้วก็เอาหมูมาล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ เนื้อหมูที่นกใช้วันนี้จะใช้เป็นเนื้อสันคอแล้วก็เป็นเนื้อที่เขาเรียกคอหมูย่างอะค่ะ ส่วนผสมนะคะที่นกใช้วันนี้ก็จะใส่เป็นน้ำปลาค่ะ ฝาเคี่ยวแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ขยำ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 ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ไปมักทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาที พอมักทิ้งในตู้เย็นได้สักประมาณ สามสิบ นาที พอเราออกมาใช่ไหมคะนกก็จะใช้แป้งแป้งแป้งทอดกรอบตัวนี้นะคะ มาขยำกับส่วนผสมอีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะเตรียมทอดนะคะหมูทอดนะคะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่กินได้ทั้งเด็กกินได้ทั้งผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าจะกินกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองมือทอดกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ ให้ร้อนจัดเลยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ใส่หมูลงไปทอดนะคะ พอเราใส่หมูลงไปทอดแล้วใช่ไหมคะจากทีแรกที่เราเปิดไฟแรงๆเอาไว้ใช่ไหมคะเราลดไฟลงลงมาเลือกไฟประมาณกลางนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงถ้าเปิดไฟแรงอะ เนื้อหมูมันจะไหม้นะคะ ข้างนอกมันก็จะไหม้เร็วกว่า แล้วก็ข้างในมันจะไม่สุกนะคะ ทีนี้พอเราทอดเสร็จแล้วนกจะแบ่งทอดเป็นสองรอบนะคะ เพราะว่าหมูนกวันนี้นกทอดเยอะนิดนึงนะคะเอ่อทีนี้เราก็ได้แล้วค่ะหมูที่เราทอดซีซั่นออกมาน่าทานมากเลยนะคะน่ากินมากเลยนะคะหมูนี่นะคะร้อนๆเลยค่ะอยากจะบอกว่ากินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ เมนูนี้เด็กก็ชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะทอดรอบซ่องเลยค่ะหมูทอดนี่เป็นอะไรเมนูที่คลาสสิกมากๆนะคะทำไม่ยากค่ะทำง่ายวันนี้นกเสนอเป็นไอเดียให้เรากันค่ะ เพื่อใครคิดไม่ออกนะคะ วันนี้จะกินอะไรนะคะ วันนี้จะทำอะไรกินดีนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆแล้วกันค่ะทำไม่ยากค่ะ เป็นเมนูหมูทอดแล้วกันค่ะ รอบแรกเราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราเดินไปตลาดทีไรนะคะ เมนูนี้ต้องมีตลอดนะคะ และเวลายิงแม่ค้าทอดร้อนๆนะคะ แล้วมันก็จะหอมมากเวลาเราเดินนะคะ เดินผ่านตลาดนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากทอดเองนะคะ ก็ซื้อได้นะคะ ซื้อซื้อเวลาออกไปซื้อกินก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ขายหมูทอดห่อไม่แพงนะคะ แถวบ้านนกขายประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ พร้อมข้าวเหนียวด้วยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูหมูทอดนะคะหมูทอดง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ หน้าตาสีสันน่ากินมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปกินกันนะคะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แล้วก็หรือว่ากินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ